ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม YesterdayFall ในเกม Hearts of Iron โฟร์ Mod Cold War Iron Curtain ครั้งหนึ่ง เราก็จะมาเล่นในตัวของประเทศเยอรมนีตะวันตกกัน ก็มีคนขอมาให้เราเล่นเป็นสายตัวของเผด็จการนาซีด้วย ก็ผมเล่นมานิดนึงแล้วด้วยแหละ เปิดตัวของ เอ ไอ ตามประวัติศาสตร์ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย ตามประวัติศาสตร์ไม่มีอยู่จริง <laughs> ตอนที่ผมอัดคลิปครั้งแรกเนี่ย ผมไปเล่นธรรมดาแหละ แล้วก็ตัวของเยอรมนีตะวันออกเนี่ย ก็ทำโฟกัสลงมาทางไปทางสายตัวของลงประเทศมั้งนะ แล้วถามว่ามันก็ดีนะ ลงประเทศจะได้มีตัวของโรงงานเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าพอลงประเทศเสร็จเนี่ย event เจ๊งหมดเลย มันบั๊ก ทำให้ผมไม่สามารถลงโฟกัสลงไปทางสายเผด็จการต่อได้ ซึ่งทำให้ผมอัดคลิปไปแล้วสี่ชั่วโมงเนี่ยหายฟรีหมดเลย นี่ผมอัดใหม่รอบสอง มันคำสาปของช่อง channel ผมจะชัดเลยกับเกมบ้านี่เนี่ย แต่ก็ผมก็จะมาเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็หวังว่าคราวนี้จะไม่มีบั๊กแล้ว แล้วก็ถ้าบั๊กเนี่ยผมก็จะโกงมันแล้ว ผมไม่เอามันแล้ว ก็ตัว mod นี้โฟกัสจะปลดล็อกตาม event ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องไปดูของสายว่าเราลงไปสร้างสายไหน ก็เดี๋ยวนึงนะ เราก็ต้องเลือกไปตัวของคอนราด อาเดนอยเออร์เพื่อจะเอาไปทางตัวของนักนิยม แล้วก็ตอนหลังจะลงไปทางสายเผด็จการได้ ก็ ซี ดี ยู ช่วงแรกของเราเนี่ยเราก็ยังไม่มีอะไรมากนอกจากซ่อมแซมประเทศหลังจากจบสงครามไป แล้วก็ชดเชยค่าเสียหายอุปซี่ของเรา ก็มีตรงนี้แหละนะที่เป็นสายหลักของเราลงมาทางสายในเรื่อง แล้วก็ตรงนี้เป็นสายตัวของนาโต้แล้วก็จัดการกองทัพใหม่รอบหนึ่ง แล้วก็มีตรงนี้สร้างกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศด้านขวา แล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นตัวของเศรษฐกิจของเรา ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนมาจากผู้ใหญ่ใจดี ก็เป็นไปตามสูตรนะ เพราะว่าเราก็ต้องนั่งรอจนกว่าโฟกัสของเราจะทำต่อได้เรื่อยๆด้วย ก็เกมนี้คลิปนี้คือผมต้องนั่งนั่งรอ สองสาม ชั่วโมงว่าแหละ แต่ผมก็ไม่บ่นนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าคลิปที่ผมเล่นเป็นจีน ไม่น่ารอด event ลอบสังหารคอนราด อาเดนอยเออร์เนี่ย เราก็ต้องทำให้ตัวของแผนลอบสังหารเนี่ยสำเร็จ เราจะได้ลงไปทางสายเผด็จการได้ ก็บ๊ายบาย <laughs> เปลี่ยนหน้าเร็ว นายกรัฐมนตรีคอนราด อาเดนอยเออร์เนี่ยก็โดนลอบสังหารหลังจากที่มีพัสดุที่เป็นระเบิดส่งเข้าไปในตัวของสำนักงานของเขา แล้วก็ปลดล็อกสายตัวของอ่าทางประเภทอ่าเรียกอะไร เทอร์พิชันตำแหน่งที่สามออกมา แล้วเราก็น่าจะลงไปทางสายของออโตริเมอร์ตรงนี้ได้ ก็ต้องรอต่อไปปีหน้าเลือกตั้ง ห้าสาม ถ้าเกิด เอ ไอ ไม่ทำให้เยอรมนีลงประเทศนะ แต่ว่าอ่าฮะเสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง การเลือกตั้งปี หนึ่งเก้าห้าสาม เราก็จะมีสามพรรคให้เลือก ก็มีตัวของสายเผด็จการสายอนุรักษ์นิยม แล้วก็สายตัวของประชาธิปไตยเสรีนิยม แต่ว่าเราจะเอาสายเผด็จการ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวของออตโตเลเมอร์ ไป สองคนนี้จะไม่มีใครเข้ามาห้ามเลยเหรอ ฮะ คลิปนี้จะไปเร็วแล้วก็สั้นหน่อยนะ เพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่มีอะไรพูดมากเลยแหละ มันก็ต้องรอนั่งรอทำโฟกัส แล้วก็รอ event เลือกกฎอย่างเดียว อย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำตัวของเยอรมันลงมา แล้วก็มีไป เพิ่มการวิจัย เพิ่มตัวของทหาร เพิ่มตัวชาตินิยม เพิ่มโรงงานทหารพวกนี้ ก็อย่างน้อยเนี่ยทำลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ ถึงเวลาสนุกกันจริงจังแล้ว แต่ก่อนอื่นที่เราจะมีกองทัพเนี่ยเราก็ต้องไปจัดการเรื่องของเจรจา ให้มีการจัดจัดตั้งกองทัพกับพวกนาโต้ก่อน แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะ อะไรเข้าร่วมกับฝั่งของนาโต้ไหมหรือว่าจะอยู่เป็นสายกลาง ซึ่ง สายกลางจะได้แต้มการเมืองเพิ่ม แต่ว่าแต่ถ้าเกิดเข้าร่วมกับนาโต้เนี่ยเราก็จะได้มิตรภาพกับฝั่งนาโต้ฝั่งตะวันตกเป็นร้อยแต้ม แต่ว่าจะเสียมิตรภาพกับฝั่งบล็อกตะวันออก แล้วก็เอานาโต้ไปแหละครับ แต่สองเขือนี้เนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเนาะที่เรากำลัง ทำสงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่สองอยู่ แต่ไม่ต้องไปห่วงไปครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเผด็จการหรือกำลังละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่เนี่ย ตอนนี้เรากำลังสนับสนุนพลังงานไฟฟ้าทดแทนในการสร้างกังหันลมลดโลกร้อนกัน แหมแล้วก็ดูสิครับ แก๊งอเมริกาชวนเราเข้านาโต้ อเมริกาอังกฤษและก็ฝรั่งเศสต้องการที่จะเชิญเราเข้าสู่กองพันธมิตรนาโต้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ตึ๊ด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 จะเข้าร่วมกับกองกำลังป้องกันทางยุโรปตะวันตก แล้วเขาเชื่ออเมริกาเนี่ยก็เชื่อว่าการที่เราเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ย จะเป็นหนึ่งในตัวสำคัญในการป้องกันการโจมตีของพวกของโซเวียต แล้วก็ทำให้พวกเรานั้นสามารถแสดงเห็นว่าเยอรมนีเนี่ยเป็นพลังของประชาธิปไตย และก็เสรีภาพในยุโรป ใช่เหรอ แต่ก็มีติดนิดนึงด้วย เพราะว่าตัวฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยอยากเห็นเรา กลับมามีกองทัพสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีกองทัพเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้านาโต้เนี่ยตัวของโซเวียตก็จะเห็นว่าเราเนี่ยกลายเป็นริ้วล้ออเมริกาด้วย ซึ่งผมก็กะว่าผมจะไม่เอานะ แต่ว่าผมเห็น event ที่มันจะมากับตัวของ <laughs> ไม่เอาแล้วด้วยเนี่ย ผมกลัวเกมมันจะระเบิดซะก่อน ก็เข้าร่วมนาโต้ไปแหละ ยังไม่หมดครับผม เราจะยังไม่หยุดแค่นี้ ก็ตอนนี้เยอรมันโฟกัสนาซีเราก็ลงมาถึง เลยกลางๆไว้หนึ่งแล้ว ก็ตอนนี้ผมกำลังทำโฟกัสที่จะทำให้มีการปฏิวัติในตัวของเยอรมนีตะวันออกอยู่ ก็เหลืออีกสามวัน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบ event ที่ คือต้องลุ้นว่า เอ ไอ จะสู้ชนะกันเองได้ไหมหรือว่าเราจะได้ตัวของเยอรมันตะวันออกเลย แล้วก็อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวของ อ่าไม่รู้อะไรเหมือนกัน เสร็จแล้ว ฮะ ฮะ ก็ดูเหมือนว่าเราก็จะได้ตัวของพื้นที่เยอรมนีตะวันออกมาเป็นของเราเลยแล้วก็ ดูเหมือนว่าเราก็จะมีกรรมสิทธิ์ที่ดินเหนือตรงของโปแลนด์ตรงนี้ด้วยหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้ในอนาคตได้เหมือนกัน มีระบบเกมอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยคือระบบตัวของการใช้แต้มการเมืองเข้าไปยึดประเทศต่างๆพวกนี้ ก็ตัวของเกมนี้เนี่ยม็อดนี้นะจะให้ตัวของแต้มการเมืองเรามาเยอะพอสมควรเลยแล้วก็จะมีตัวของแต้ม อำนาจต่างประเทศด้วยมั้งนะ ไม่รู้แปลงตัวว่าอะไร ก็มันจะเป็นมาไอตัวนี้เนี่ยมันจะมาจากตัวของแต้ม จี ดี พี เราโรงงานในประเทศเราเมืองเมืองหุ่นเชิดเราแล้วก็ตัวของแต้มจากการแข่งขันทางอวกาศ ก็ เราใช้แต้มตรงนี้เนี่ยผสมกับตัวของแต้มการเมืองเพื่อสร้างอิทธิพลในประเทศต่างๆตรงนี้ก็เราต้องมี จี ดี พี มากกว่าประเทศเป้าหมายด้วยเราถึงจะสร้างอิทธิพลได้แล้วก็ต้องมีตัวของแต้ม จี ดี พี มากกว่าห้าเท่าของ จี ดี พี เป้าหมายเราเพื่อที่จะสร้างหุ่นเชิด ก็นี่ผมก็ไปลองใช้นิดนึงด้วยก็เห็นออสเตรียเนี่ยเขาเพิ่งรวมประเทศใหม่มาพอดีผมก็เลยไป รวมแก๊งกับเขาด้วยกันครั้งหนึ่ง เอ เรายังไปได้อีก ก็ล่าสุดตัวของ เอ ไอ ล่าอาณานิคมเนี่ยก็เริ่มสลายอาณานิคมแล้วก็เป็นประเทศเล็กๆในแอฟริกานี้ผมคิดว่าเราก็จะถือโอกาสนิดนึง ไป ท่องเที่ยว นี่ผมตัดข้ามมาหลายปีเลยแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรพูดจริงนะครับเพราะว่ามันก็มีแต่ตัวของโฟกัสที่ไปเพิ่มการวิจัย อาวุธยุทโธปกรณ์การวิจัยพวกนี้มา ก็ตัวของสาย สายโฟกัสหลักเนี่ยมันก็ลงมาถึงสุดทางแล้ว อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นได้ประมาณสงครามใส่ตัวของอ่า จี ดี อาร์ อ่าผมหมายถึงเยอรมนีตะวันออกอะแต่ว่า เยอรมนีตะวันออกหายไปแล้ว สงครามในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีผมบุกแอฟริกาอย่างเดียวมั้งนะเพราะว่า อ่าถ้าให้ผมไปตีโซเวียตตรงๆเนี่ยผมคิดว่าผมไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอด แล้วมันจะมีอะไรบ้างล่ะครับที่เป็นการฉลองชัยชนะการเทคโนโลยีการแข่งขันเทคโนโลยีทางอวกาศไปมากกว่าการเข้ายึดแอฟริกา ก็ก็ตัวของภารกิจอวกาศเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันก็ยังไม่เสร็จด้วยนะเพราะว่า มันใช้เทคโนโลยีอันเดียวกันหมดแล้วตอนนี้ตอนคือผมคิดว่ามันต้องมีตัวของ อ่าวิจัยลงไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกไปไปเรื่อยๆด้วยแต่ว่าอันนี้มันใช้ ซ้ำกันสองรอบแล้วมั้ง แต่ก็ดีเหมือนกัน ผมก็มีข่าวดีมาบอกกันครับผมอ่าไม่ใช่เรายึดแอฟริกาก็ตัวของอ่า event ไม่ใช่เลยเรียก event ตอนนี้เราเข้าปีหนึ่งเก้าหกศูนย์แล้วก็ทำให้มีตัวโฟกัสสายใหม่เข้ามาให้เราทำกัน แต่ว่ามันไม่มีโฟกัสสายของ เยอรมันนาซีเราทำกัน มันมีแต่ของสายเลือกตั้งมาตรงนี้ ก็ เศร้า <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ก็ผมก็จะพยายามตีเอา แล้วก็ไปอวกาศอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมก็จะไปไล่ตีพวกของประเทศแอฟริกาไปเรื่อยๆกันนะ จะได้เก็บตัวของโรงงานแล้วก็ไปสร้างฐานทีหนึ่ง แล้วก็มาดูกันว่าอ่าตอนท้ายคลิปเนี่ย ผมจะมี กำลังใจมากพอเหลือไหมสำหรับการสู้กับอ่า สนธิสัญญาวอร์ซอ แล้วก็แน่นอนว่าเนื่องจากประเทศแอฟริกาเนี่ยได้เพิ่งได้รับอิสรภาพเกิดใหม่กันมาเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งกันทางการเมือง แล้วก็ถือโอกาสนี้เนี่ยไปไล่ยึดประเทศ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไปทะลุ ยึดฝั่งจากฝั่งตะวันตกยึดทะลุอียิปต์ไปขึ้นฝั่งซาอุดิอาระเบียน้ำมันตรงนั้นแทน แต่ว่าอียิปต์เนี่ยเขากำลังมีเพื่อนกับ ทีมงานของไม่ฟอร์มอยู่ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึง ก็ลงมา ลงมาทางแอฟริกากลางแทนแอฟริกากลางเนี่ยก็มีกันหลายคนสนุกสนานกันปาร์ตี้ตรงนี้ ดูสิครับเรามีคองโกแล้วก็มีคองโกแล้วก็มีคองโก แล้วก็มีคองโก สี่คองโกก็เนื่องจากตัวของแอฟริกากลางเนี่ยเขากำลังสู้กันอย่างเมามันแล้วก็จะรอให้ตัวของแอฟริกากลางเนี่ยเขา จัดการตีให้เหลือประเทศเดียวก่อน แล้วเราค่อยลงลงไปจัดการเขาทีเดียว เราเลยเปลี่ยนแผนไปทางตะวันตกแทนใช่ครับ เรากำลังจะไปบราซิล อ๋อใช่ผมก็มีไปใช้แต้มการเมืองมานิดนึงด้วยก็ไปสร้างอิทธิพลในตัวของอินเดีย ก็ พลังของฉันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเกมนี้เนี่ยมันมี event อยู่เกี่ยวกับตัวของแถบ ฉนวนกีซ่าตรงนี้แหละที่จะมีตัวของ ยู เอ็น เข้ามา หยุดสงครามไว้ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวของอ่าช่องแคบสุเอซก็เป็นคุมโดย ยู เอ็น อยู่ คร่าวๆก็น่าจะเป็น event ที่จะสร้างประเทศแท็ก ยู เอ็น ขึ้นมาคุมพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งในเมื่อ ยู เอ็น กลายเป็นประเทศเนี่ย หมายความว่าผมก็ เดี๋ยวนะไม่ต้องเป็นห่วงไปครับทุกท่าน เรามาที่นี่เพื่อแก้ไขปัญหาระเบิด missile นิวเคลียร์ในคิวบากัน และเราก็หลีกเลี่ยงปัญหา missile นิวเคลียร์ในคิวบาไปได้ด้วยดี ต่อไปเป้าหมายหลักของเรากันครับผม สหประชาชาติ ผมก็ดีใจนะที่ ยู เอ็น เนี่ยเขาเรียงลำดับความสำคัญได้อย่างถูกต้องมากเลยระหว่างที่แอฟริกากำลังลุกเป็นไฟอยู่เนี่ยเขาก็กำลังสร้างสนามกีฬากัน ผมก็คงไม่ต้องอธิบายหรอกเนาะว่า mod นี้ยังไม่เสร็จสักเท่าไหร่ เห็นได้จากการที่ผมกำลังบุกสหประชาชาติ แต่ไม่มีใครหยุดผมเลย ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย ผมก็เพิ่งไปสังเกตนะว่าตัวความตึงเครียดโลกของวัดนี้เนี่ยมันทำเป็นตัวของ Doomsday Clock แทนนาฬิกาก่อนเที่ยงคืน <laughs> ก็ตอนนี้อยู่เที่ยงคืนเรียบร้อยแล้ว ตามหลักเนี่ยก็คือถ้าเกิดถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดสงครามนิวเคลียร์แต่ว่า ตอนนี้ทั้งอเมริกาทั้งตัวของโซเวียตเนี่ยเขาอยู่ DEFCON ห้ากันซึ่งหมายความว่าปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่าแล้วก็ผมก็ไปใช้แต้มการเมืองใช้ระบบหุ่นเชิดก็เข้ายึดตัวของอินเดียเรียบร้อยแล้วดูตัวของพลังเข้ามา พลังของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็ไปสร้างหุ่นเชิดในตัวของญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาอีก ก็ รวมแก๊งเก่า ขายขาดอิตาลีอย่างเดียวตอนนี้ เนื่องจากอิทธิพลของอเมริกาภายในการเมืองของคิวบานั้นทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มสังคมนิยมและก็กลุ่ม ปฏิกิริยารุนแรง ก็จะมีการคาดหวังว่าจะมีการปฏิวัติ ครั้งใหญ่เกิดขึ้น คิวบาไหนวะ จะว่าไปแล้วกลับมาที่คิวบาเนี่ยนึกถึง missile นิวเคลียร์เลยเนาะ ผมคิดว่ามาถึงเวลาแล้วนะที่เราจะเริ่ม เก็บของเราเองบ้างสักนิดหนึ่ง ก็โดนว่ามี super event อเมริกาได้นิกสันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเรียบร้อย ก็ คอมมิวนิสต์ไม่ได้หลับไหลอยู่มันกำลังวางแผนชั่วร้ายตลอดเวลา เอ่อ แน่ใจนะว่าควรเป็นห่วงคอมมิวนิสต์มากกว่า ผมอะ ก็ตามสูตรนั่นแหละครับไม่ได้ทำอะไรมากทั้งเกมนอกจากไล่ตีพวกประเทศอื่นเมืองขึ้นเรา ก็มีไปเป็นพลังพลังนิวเคลียร์นิดนึงก็กำลังสร้างระเบิดนิวเคลียร์อยู่ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรถึงจะยิงได้ ก็อ่านอกจากนี้เราก็มีอ๋อใช่จำจีนได้ไหมครับจีนคอมมิวนิสต์ ผมอยากให้ท่านรู้จักกับจีนเผด็จการนาซีบ้าง ถ้า channel ผมโดนแบนก็คงโดนเรื่องนี้นะ อัปเดตสถานการณ์โลกผ่านไปผมนั่งเล่นมาไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วสามสามเรื่องที่สามไปเลยแต่ว่าก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มันเกม mod นี้มันนั่นมันไม่มีสงคราม active ไงมันต้องนั่งรอไปเรื่อย ก็เหมือนเดิมครับผมไปยึดไปเรื่อยแล้วก็ไปยึดอียิปต์มา คือตอนแรกผมกะว่าจะเริ่มสงครามโลกครั้งที่สามไงก็พยายามประกาศสงครามใส่อียิปต์แต่ว่าโซเวียตไม่เข้ามาร่วมงานด้วยก็เลย อียิปต์ไปฟรี แต่รอบนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะประกาศสงครามใส่โปแลนด์แล้วก็ หวังว่าโซเวียตจะเข้ามาจริงๆแล้ว แล้วก็ผมก็มีไปเตรียมพร้อมแต้มการเมืองนิดนึงด้วย สามพัน แต้มเพื่อประกาศตัวเองเป็น หน่วยประเทศพลังงานนิวเคลียร์ ประเทศที่มีพลังนิวเคลียร์อาวุธนิวเคลียร์ภาษาอะไรกู รับไป แล้วก็จะมีระบบ DEFCON เข้ามาใหม่มั้งรู้สึกนะตรงนี้แล้วก็ น่าจะสามารถกด นี่ตรงนี้สามารถกดเพิ่มลด DEFCON ได้แล้วก็ setting ให้กลายเป็นพลังนิวเคลียร์ DEFCON เวลสามแล้วก็ เวลสองกับเวลหนึ่งต้องอยู่ในสงครามเท่านั้นเราก็ต้องทำ อ่าเป้าหมายสงครามใส่โซเวียตตรงแล้วก็ดีเหมือนกัน ก็จะใส่ war goal เรามี core อยู่ในตัวของคาลินกาตรงนี้เราก็เอาสามสิบวัน แล้วก็รอต่อ ผมก็ไม่เคยลองใช้ระบบ ระเบิดนิวเคลียร์ใน mod นี้นะแต่เราก็มาลองดูเลยดีกว่า ก็เราก็ประกาศสงครามอย่างแรกก่อน ปุ๊บ หนึ่ง อี เอ แล้วเราก็เริ่มทำการ เลือกโซเวียตเป็นเป้าหมายของเรา เราก็ต้องน่าจะ กด DEFCON ก่อนอ่าหนึ่งที่แล้วรออีกห้าวัน อ่าโรมาเนียมาแล้ว อ่าแล้วก็มาแล้วโปแลนด์เซโกเกียมาแล้ว แต่ยังแนวหน้าเรายันได้อยู่ไม่เป็นปัญหาของเราดีกว่า จะเย็นมากตอนนี้ แต่เครื่องบินเราแพ้ ยับเลยเดี๋ยว คือ mod นี้ผมก็เกลียดอย่างหนึ่งด้วยแหละนะเพราะว่าเครื่องบินเยอะเกินแล้วผมก็ขี้เกียจนั่งจัดการเครื่องบินอยู่ เนี่ยไม่รู้กี่ร้อยลำพัน โอเคถึงเวลาแล้วครับผมตอนนี้ DEFCON หนึ่งแล้ว แล้วเราก็น่าจะเริ่มกด เลือกเป้าหมายได้ เป้าหมายเราเป็น Soviet Union แล้วก็ เลือกเป้าหมายเรามอสโก หนึ่งที่ แล้วก็ ต่อไป missile มันใช้ยังไง mod นี้แล้วเราก็ เลือกเป้าหมายแล้วในมอสโก กด อนุญาต หมุนกุญแจ หมุนกุญแจ เริ่มเตรียมพร้อมเดี๋ยว โอเคเริ่มเตรียมพร้อมเริ่มเตรียมพร้อม Gaming ก็ล่าสุดเราก็เพิ่งระเบิดนิวเคลียร์ใส่มอสโกได้สำเร็จ ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไรขนาดไหนต่อตัวของ อ่าสงคราม เช็คอันหนึ่งนะ ไม่ส่งผลอะไรเลยครับ ผมหันไปดูที่อื่นแป๊บเดียว <laughs> โซเวียตส่งทหารขึ้นบกมาเฉยเลย ก็อ่าส่วนใหญ่ทหารโซเวียตเนี่ยก็ไปติดอยู่กับฝั่งจีนด้วยแหละเพราะว่าจีนเป็น อ่าหุ่นเชิดผมแล้วก็เขาต้องไปกันตรงนั้น แล้วก็ติดอยู่เกาะตรงนี้ตรงนึง ก็ในเมื่อนิวเคลียร์ใส่มอสโกเนี่ยมันยังไม่ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่สะใจมากพอเราก็ต้องจัดเต็มสักหน่อยก็ Discord เฉยก็เราจะมีอยู่สามระดับด้วยกันในการยิงนิวเคลียร์ระดับหนึ่งก็คือยิงเมืองหลวงเพื่อจัดการพวกผู้นำต่างๆระดับสองก็คือยิงจุดสำคัญพวกนี้อย่างพวกพวกเมือง พวกเมืองเขาเรียกอะไร เมือง อ่าเมืองที่เป็นสีเขียวกลมแบบนี้แหละมั้งนะ แล้วก็อันนี้อันขั้นสุดท้ายก็คือ กวาดล้างทุกอย่าง เราก็จะมาเก็บกวาด ยุโรปตะวันออกกันสักนิดหน่อย เราก็จะ อนุญาตกุญแจหนึ่งสองหนึ่งสอง มีมีสายไม่พอเดี๋ยว ไม่เป็นไรแล้วกันเราเอาขั้นสองพอ เรียบร้อย อ่าอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่เรายิงใส่ทั้งกลุ่มฝั่งวอร์ซอเนี่ยก็ได้ผลดีเกินคาด <laughs> ไปทั้งโปแลนด์ไปทั้งฮังการีเช็คด้วย ก็ตอนนี้มีปัญหาหลักก็คือจะมีแค่ตอนที่ตัวของโซเวียตเนี่ยส่งทหารข้ามขึ้นบขึ้นฝั่งมาตรงเยอรมนีหน่อย แต่ผมจัดการได้หมด กองทัพเรือผมก็เลยต้มเป้อย่างที่เห็นผมมีแต่เรือดำน้ำ <laughs> ไม่มีเรือพิฆาตอะไรเลยก็ นั้นไปแล้วก็มีกองทัพอากาศนิดนึงก็นี้ยังสีเขียวได้บ้างอยู่ ก็ผมลากตัวของจีนเข้ามาช่วยผมแล้วก็หลักๆก็คือแค่ดึง ดึงทหารโซเวียตไว้ไม่ได้มาช่วยเพื่อให้บุกอะไรได้ ก็ตอนนี้เหลือแต่ต้องจัดการโซเวียต ตัวของระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยผมน่าจะคิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลอะไรทำให้ไม่น่าส่งผลให้เขาแพ้สงครามที แต่จะเป็นแค่ตัวของ debuff อะไรสักอย่างนั่นแหละก็เนี่ยมันจะมีตัวของ debuff เป็น ติดเป็นรังสี radiation ตรงนี้อยู่ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็น debuff อะไร แต่แล้วก็ยิงเขาหมดแล้ว แล้วก็ทหารผมที่ผมจัดหน่วยมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอสู้กับตัวของ เอ ไอ ได้พอสมควรเลยนะเพราะว่าผมไปแก้ ผมมีทหารหลักเนี่ยก็เป็นตัวของรถ เขาเรียกอะไรวะ เอ พี ซี อ่า เอ พี ซี แหละ Mechanized แล้วก็เป็นผสมกับตัวของปืนใหญ่ อ่า เอส พี ไปก็ โจมตีเบาใช้ได้อยู่ <laughs> อีกอีกนัดหนึ่ง ก็เรียบร้อยไปตรงนี้ ส่วนของที่เหลืออ่าใช่ที่เหลือลืมพูดก็มีอันนี้เป็นเป็น เอ ไอ spawn มาให้เองเกม spawn มาให้ก็เป็นพวกรถถังหลักแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้แก้อะไร แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง ก็คร่าวๆก็น่าจะเอาอยู่นะ เออเอาจริงๆนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อที่เรา ต้องซ่อมอยู่เนี่ยเป็นเพราะนิวเคลียร์หรือว่าเป็นเพราะสงครามที่เราสู้กันเอง <laughs> ซ่อมเป็น มหาศาล และผมก็ชอบใจมากเลยที่โซเวียตเนี่ยยังอยู่ที่เดฟคอนห้าอยู่เลยถึงแม้ว่าจะโดนนิวเคลียร์ไป สามสิบกว่าลูกแล้ว และเราก็จัดการ <laughs> สงครามเย็นเรียบร้อยแล้วครับ สวยงาม ความจริงก็มีไปสู้กับพวกของนาโต้ต่อได้แต่ ผมคิดว่าเราไม่น่าจะมีทหารไปยืนกันแนวหน้ามากพอก็ ไว้วันหลังที่ม็อดเสร็จมากกว่านี้แล้วค่อยกลับมาทำก็ได้เอาจริงๆเพราะว่าแม้แต่ตัวของโฟกัสสายบริการเรายังไม่มีเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยโฟกัสของเราทำหมดแล้วแต่ว่าสายตรงกลางไม่ปลดล็อกสายนาซี ก็อ่าเพื่อความสวยงามเราก็จะยึดตัวของจีนเข้าไปด้วย ผมคิดว่าเราก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าสำหรับตัวของเยอรมนีสายนาซีในตัวของ mod Iron Curtain นะ mod นี้ก็ถือว่ามีอัปเดตเพิ่มเติมหลังจากครั้งสุดท้ายผมเล่นมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็มีตัวของอนาคตก็จะมีมาอีกแต่ว่าก็ต้องรอคอยดูกันไป ก็แน่นอนนะครับ mod นี้ยังไม่เสร็จก็คือเนี่ย ไม่มีทางที่ผมจะยึดโลกอย่างนี้แล้วไม่มีใครมาหยุดผมหรอกนะในชีวิตจริงใน mod เต็มก็ ก็อีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะก็สามารถกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ subscribe ช่องผมได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ